จ้า วันนี้จะพามาดูนานะจ๊ะ โอ้ เหลืองหมดแล้ว ข้าวเหลืองหมดแล้ว เหลือแต่ของเราที่เขียว พาม <laughs> อันนี้ของญาตินะคะ เหลืองสวยมากเลย ไม่มีหญ้า ไปบัดนี้ไปยัง พี่บ่อปลา เฮ้ย มีปลาบ่อนวะ อันนี้ลงปลานิลไว้เด้อค่ะ แต่บ่ฮู้ว่ายังบ่ ก็จะพามาดูสวนมะม่วงนะคะ ที่เราปลูกไว้ ไปกันเลย ส้มจี๊ดก็มาจ้า ไปส้มจี๊ด โอ้ มะม่วง โอ้ my god ลูกใหญ่แล้ว พอกินแล้ว โอ้ บักม่วงอิหยังวะ น่ะ ดกแท้วะ บักม่วงงาช้างบ่นี่แหม ดกมากเลย กินบ่ไหวจ้า ตอนทันปลูก อยากอยาก ปลูกแล้วบ่อยาก อันนี้กำลังสิสุกเลยจ้ะนี่ เหลืองแล้ว อุ้ย หน่วยนี้ก็เหลือง เหลืองแล้ว โอ้ ต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆเองเด้อจ้ะ ปลูกสองปี แป๊บเดียวได้กินหมาก โอ้ ดกมากเลย อันนี้คะน้าจ้ะ ปลูกถิ่มไว้บ่ตายจักเที่ย เราไปดูอันนี้กันเลย อันนี้ตะไคร้ ต้นมะพร้าวกำลังใหญ่ จักหน่อยก็ได้กินหน่วย อันนี้ก็มะม่วง ช้างแดง มะม่วงงาช้างพะนะ โอ้ บักม่วงงวงช้างแต่ว่า จักบักม่วงหยังบุ อันนี้จักม่วงมันเด้อจ้า ม่วงฟ้าลั่น ม่วงฟ้าลั่น ม่วงมันกรอบแซ่บ หน่วยใหญ่แล้วเด้อจ้าพู้นน่ะ อู้ มันแล้วล่ะ อู้ อู้ ปลูกซื่อๆจ้าบ่อยาก ปุ้ย นี่แหม ดก ทีนี้จุดเด่นของเราก็คือ มะม่วงแอปเปิ้ล อาร์ บี ทู บี ว้าว แดงมากสวยมาก ครั้งแรกเด้อจ้าที่ปลูกแล้วได้ผลผลิต มันจะเป็นคล้ายๆมะม่วงหัวใจแต่ว่าแก้มมันจะแดงค่ะ คนขายเขาบอกว่ามันคือมะม่วงแอปเปิล อาร์ บี ทู บี มะม่วงสายพันธุ์ใหม่จ้า เขาบอกว่าปลูกยากมาก แต่ว่าเฮาบัดปลูกง่ายว่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้จ้ะ หมากดก แดงงามคือแอปเปิลเลย น่ากินแต่ไม่รู้ว่าจะแซ่บไหม ยังไม่เคยชิมนะคะ โอ้ ปี ปีที่แล้วบ่เป็นหมากเด้อจ้า ปีนี้ โอ้ เกิดหมาก หน่วยใหญ่ใหญ่ หน่วยละโลพู้นล่ะจ้านี่พู้นน่ะ หน่วยนี่นี่ อู้ อู้ มักปลูกจ้า แต่ว่าบ่มักกิน <laughs> หน่วยนี้คือยังมันสิสุกแท้นี่ มันคือเหลืองเหลืองจั่งซี้ นี่จ้า สองลูกหนึ่งโลละมั้งนี่ โอ้ หน่วยนี่แฮ่งใหญ่คักนี่ ว้าว ใกล้ๆ บ่ค่อยมีแมงเลยจ้านี่ อาร์ บี ทู บี ของเราปลูกสำเร็จแล้วนะคะ อิหยังก่อ อาร์ ทู บี ทู <laughs> โอ้ย หลายๆก็บ่อยากเนาะ ตอนบ่ทันมีก็อยาก พอมีแล้วก็บ่อยาก เอ้ย เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย